One two three four one two
จ้างแม่งไปเล่นที่บ้านเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวกูจ้างไป entertain แม่กูหน่อย
One two three four one two three
ติดแล้วติดแล้ว โอ๊ยกูเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยแล้วอะ
วันนี้ ผมอาจารย์เอเจ อยากจะบอกทุกคนว่า
ว่าพูดดังขึ้นได้ไหม
ก่อนบอกทุกคนว่าผมต้อง
ว่า
กราบเรียนท่านเขียดผู้มีแก่ ทุกคน ต้องแก้ปูต้องแก้ปู
โทษโทษโทษจานโทษ
เอาใหม่
อ่ะ
5 4ก็กราบเรียนท่านเขียดผู้มีแก่
แขกผู้มีเกียรติ
มึงก็มีเขามึงก็มีจังหวะให้มันดิมึงมีเขา
ณบัดนั้น ณบัดนั้น
นี่
ดันยากคือดันพวกนี้ดันยาก
ค่าตัวพวกมึงแพงไหมเนี่ยสองคน
เอาละครับเราเข้าสู่เนื้อหาสาระกันดีกว่านะครับ
อ่ะ
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติมาก ที่ทุกคนได้เห็นผมได้รับรางวัลฉายานี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ ผมก็บอกว่าฉายานี้ Black Magic นี้มันได้มามันต้องมีอยู่คนเดียวที่อยู่บ้านนี้นั่นก็คือต้องเป็นผมเพราะอะไรเพราะผมไม่รู้นะสิ แต่นั่นก็ไม่แปลกครับเพราะว่าผมไม่ได้พึ่ง Black Magic เพราะผมอยู่ฝั่งซ้ายสว่าง ดังนั้น ผมอยากให้ทุกคนตบมือให้กับฉายาของผมด้วยครับ
หลังว่ากูด้วย ขอให้ทุกคนตบมือให้รางวัลของผมหน่อยครับ
ยอมเหนื่อยวะ ออกตัวละครเหมือนที่โอมสอนเหมือนที่พี่โอมสอนออกตัวละครไงออก
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ไม่ออกด้วย
มึงคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรกลับบ้านมึงไม่ต้องคุยกัน
ไม่ออกด้วย
กูไม่ไหว
น
เอาซองเปล่า
แล้ว
นนท์ช่วยพี่กูด้วยพี่กูออกยากแล้วจากตัวละคร
ซองเปล่าซองเปล่า
ไปไป
เนี่ย
อ๋อ
โอ้ย อาจารย์เคยทำงานไหมเนี่ย
ที่อาจารย์ยืนมาท่านกับ10 นาที
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
กูเสียเวลากับมึงเสียเวลาอยู่เนี่ย
ผม ไม่ตลกครับไม่ตลกไม่ตลกครับ
ครับขอโทษขอโทษครับ
ผมจะประกาศฉายาของคนต่อไปโปรดฟังให้ดีด้วยนะครับ
เมื่อกี้เหมือนจะเลอเหมือนกันนะ ว่ามันก็ประกาศให้น้องมันนั่นแหละ มันจะดีลาเลยนักหนา
มันเป็นคนเรือนแหละเดี๋ยวน้องมาขึ้นมารับ
อืม อืม
One two three four one two three ฉายานี้มอบไปกับคนขี้แกล้งแต่แกล้งใครคงไม่สนุกเท่ากับการแกล้งพี่ชายตัวเอง ความแสบอาจจะรู้เท่าทันกันแต่ความขี้เกียจนั้นแฝดน้องอาจจะแซงไปไกลโข เป็นที่มาของฉายา แกล้งแฝดพี่ที่ดีที่สุดไม่ใช่สิแกล้งแฝดพี่ที่ดีที่สุด ขออภัยผมอ่านผิด แกล้งแฝดพี่ดีที่สุดนั่นแหละถูกแล้ว ขอมอบฉายานี้ให้กับ คุณเจเจเชก่อนครับ
นั่นนิ่งนั่นนิ่งนั่นนิ่งมองนั่นนิ่งนั่นนิ่ง
เก่งแต่
มาทำหน้ากัน
เกลียดแน่